สวัสดีครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ วันนี้มา พบพ้อครับช่องนาย ชาแนล พี่น้องอัปเดตข่าวสารดีๆให้พี่น้องทางบ้านได้ติดตามรับชมครับ นะครับช่วงนี้นะครับช่างหลังบ้านเพิ่นก็ทำงาน เต็มระบบเต็มรูปแบบนะครับ นะครับแผ่นที่รื้อออกมานะครับจากโครงสร้างนะครับบ้าน สามหลังนี่ครับรื้อสองหลังเหลือไว้หลังหนึ่งนะครับ นะครับเราก็เอามาใช้ต่อได้พี่น้องนะครับ นี่แหละครับ ความคืบหน้านะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นะครับ เตรียมที่จับระดับเพื่อที่ นะครับจับเสียมแล้วพี่น้องนะครับ ใกล้สิฉาบแล้วนะครับจับเสียม แล้วหมดก็สิฉาบแล้วพี่น้องรอเบิ่งรอติดตามครับ วันนี้อากาศก็สินะครับร้อนแหน่นะครับช่างก็พักเข้าร่มแหน่นะครับ เฮ็ดงานแหน่ เพราะว่าอากาศร้อนพี่น้องกินน้ำหลายหลายนะครับ หรือว่าพี่น้องทางบ้านนะครับ ดูแลสุขภาพเจ้าของครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเพิ่นไปเบิ่งนะครับไปเบิ่งช่างเพิ่นเข้าแบบนะครับ เข้าแบบ ดึงสเตย์ครับมื้อนี้ นะครับอีกจักหน่อยเพิ่นก็สิได้เทนะครับอีกบ่โดน ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจครับ ช่างศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง ได้เห็นความคืบหน้านะครับขึ้นเรื่อยๆ นะครับช่างด่วนใส่เอื้อยไปไสมื้อนี้
อยู่บ้าน
อยู่บ้านอีกดอก นะครับพี่น้อง
แสดงมันฟิกให้ไหน เอาพอดีกระดาษเลย
เทปไว้ เพื่อความแข็งแรงนะครับพี่น้อง
สองแล้วเนี่ยแต่ว่าเมื่อถือแบบ
นี่สามสินะครับ เข้า เข้าเหล็กนี่ครับ เตรียมสิจะมัดนะครับ ดัดเหล็กอยู่พี่น้อง เพื่อให้เป็นแนวเดียวกันนะครับเพื่อสิมัดง่ายๆ นี่ครับดึงไว้ทุกต้นเลยพี่น้องนะครับ เกือบทุกต้นนะครับเว้นห้าเมตรดึงห้าเมตรดึงครับพี่น้อง นี่ครับหลังบ้าน ตรงนี้ก็สิเฮ็ดยากนิดจักหน่อยครับพอดีมีน้ำ มีน้ำ นี่ครับ เตรียมเข้าแบบ เข้าไว้หลายเสาแล้วนะครับ นี่ครับ จะเป็นไงจักหน่อยพี่น้องนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือบรรยากาศการทำงานพี่น้องนะครับ หลังบ้าน ช่างเขาก็ลุยงานเต็มที่เต็มระบบเต็มรูปแบบ รวดเร็วทันใจนะครับ หลังเมื่อวานก็เทนะครับ เททับหลังไปหน้าบ้านนะครับ ช่างเพิ่นก็บ่ได้แกะออกหรอกพี่น้อง เพราะว่า นะครับ เพิ่นเฮ็ดหลังบ้านอยู่นี่ครับ ช่างเราเฮ็ดหลังยุ่งหลังบ้าน ส่วนหน้าบ้านเราก็ปล่อยไว้จั่งซี้ก่อนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวค่อยแกะออกทีหลังก็ได้นะครับ เพราะว่าไม้แบบเราก็หลายอยู่นะครับ นี่แหละครับ ความคืบหน้าให้พี่น้องได้เบิ่งทุกชั่วโมง ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เป็นกำลังใจทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับ พี่น้องได้เห็นความคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ผมก็สิขอตัวลาพี่น้องทางบ้านไปก่อนนะครับ มีหยังคืบหน้าเดี๋ยวมารายงานพี่น้องใหม่ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ